สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับทายอีกแล้ว และตอนนี้ทายอยู่กับรุ่นนี้เลย Civic FK ค่ะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ เดี๋ยวทำงานยังไงได้บ้าง ตามถามมาชมเลยค่ะ เดี๋ยวถาจะให้ดูที่ฟังก์ชันแรกก่อนเลยนะคะ จะเป็นสวิตช์ค่ะ สามารถสั่งเปิดปิดได้เลย จากตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะ ตำแหน่งสวิตช์จะอยู่ตรงนี้ หากเปิดไฟค่ะ ก็มีระบบไฟเดิมของรถนะคะ ติดขึ้นมาที่สวิตช์แบบนี้ด้วยเดี๋ยวเปิดใช้งานกันค่ะ นี่ฝาท้ายเปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ สายไฟนะคะก็เก็บเรียบร้อยสวยงามเลย ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยค่ะ ได้งานเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ที่ด้านหลังค่ะยังสามารถสั่งปิดจากตำแหน่งสวิตช์ตัวนี้ได้เลย เรายังมีในส่วนของ safety ความปลอดภัยนะคะ เป็นตัวระบบกันหนีบนะคะ ฝาท้ายก็เด้งกลับขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวรีโมทนะคะ ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลย ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆนะคะ กดแช่ไปที่รูปเปิดฝาท้ายนะคะ สั่งได้ทั้งเปิดและปิดได้เลย ของเรานะคะจะใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ฝาท้ายก็จะลงมานิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของเปิดเดิมที่ด้านหลังนะคะ แค่กดและปล่อยมือแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องออกแรงยกหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วค่ะ ขาดไปไม่ได้เลยค่ะ เป็นในส่วนของระบบ Kick Sensor หรือว่าเซ็นเซอร์เท้าเตะนั่นเอง ตำแหน่งอยู่ฝั่งนี้เลย เดี๋ยวลองใช้งานให้ดูนะคะ นี่แม่นยำมาก ๆ ค่ะ สั่งได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดได้เลยนะคะ จากระบบ Kick Sensor นะคะ หากลูกค้าท่านใดที่ใช้รถ Honda Civic FK สนใจอยากติดตั้งในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้า สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ร้าน jspro นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ฐานต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ